วัดพระธาตุจอมกิตติ ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เมื่อขึ้นมาแล้วเราก็จะพบว่า ตรงนี้เป็นที่สัปปายะนะครับเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็มีบริเวณที่จอดรถ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม ครับอันนี้คือทัศนียภาพโดยรวม นะครับ เราก็จะพบเจดีย์โบราณซึ่งเป็นรูประฆังคว่ำตามลักษณะนี้ นะครับ นิยมสร้าง ในสมัยล้านนา วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาขอพร พระเจ้าพรหมมหาราชกับพระเจ้าพิงคราช พระเจ้าพิงคราชนั้นโดยประวัติแล้วท่านก็เป็นพระบิดาของพระเจ้าพรหมมหาราช ตรงบริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าพรหมมหาราช นะครับ ทั้งพระเจ้าพรหมมหาราชและพระเจ้าพิงคราชนั้น ก็เป็น สองสองกษัตริย์ที่ร่วมกันขับไล่ขอมหลังจากที่ได้รับชัยชนะเรียบร้อยแล้ว ก็มีการสร้าง อนุสรณ์สถานเพื่อที่จะประกาศว่า เรามีศักดิ์มีศรีเป็นเอกราชไม่อยู่ใต้อำนาจของใครก็โดยสร้างพระธาตุจอมกิตินี้ขึ้นมาคนส่วนมากจะนิยมมาไหว้มาขอพรเกี่ยวกับการขอมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็เหมือนกับ ชื่อของวัด ชื่อของพระธาตุคือจอมกิติก็คือยิ่งใหญ่ นะครับ มีเกียรติมีศรีมีศักดิ์ศรีอะไรประเภทนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านมาแล้ว อันดับแรกที่ควรจะไปไหว้ นอกจากไหว้พระเจ้าพรหมมหาราชแล้วเราก็ควรไปกราบไหว้พระธาตุจอมกิตินะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมเดินขึ้นไปดูนะจะมีประตูโขงเล็กๆนะครับ เป็นซุ้มประตู ลักษณะนี้อยู่ตรงข้าม ด้านบนก็ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ เราจะลัดเลาะเดินผ่านประตูโขงตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นทาง ขึ้นพระธาตุจอมกิติ นะครับตามลักษณะนี้นะครับจากนั้นเราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอบันไดนาคสองฝั่งซ้ายขวา เห็นชื่อวัด ชื่อพระธาตุพร้อมกับ ชื่อของพระเจ้าพังคราชและพระเจ้าพรหมมหาราชนะครับเป็นผู้สร้างตอนนี้เราขึ้นมาบริเวณพระธาตุแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าบริเวณด้านพระธาตุนี้ ทั้งสี่มุมก็จะมีพระธาตุเล็กๆนะครับ ประดิษฐานอยู่ ทั้งสี่มุม นะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็น โบสถ์นะครับหรือเป็นวิหารนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชม พาไปกราบไหว้นะครับ ด้านข้างๆนี้ก็จะเป็นพระธาตุจอมกิติ นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปนมัสการ พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ข้างในนะครับ เมื่อเราเข้ามาข้างในแล้วนะครับก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ทั้งใหม่และเก่าทั้งนะครับประดิษฐานอยู่ข้างใน เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชม กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ท่านขอพรแล้วนะครับเคล็ดลับอันหนึ่ง ที่เราจะเสริมบุญได้ก็คือ เราก็ควรที่จะ บริจาคทำบุญต่อบุญโดยการ สละทรัพย์ เพื่อที่จะบำรุงค่าน้ำค่าไฟ จากเพื่อชำระหนี้สงฆ์ นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราได้หยิบของวัดของวาผลหมากรากไม้ที่อยู่ในวัดนั้นไปหรือเปล่าจนเกิดเป็นกรรมเป็นเวรทำให้ชีวิตของเราติดขัดเสร็จแล้วก็ร่วมบริจาคค่าน้ำค่าไฟเพื่อต่อบุญให้ตัวเองให้ชีวิตของเรานั้นสว่างรุ่งเรืองประดุจดังแสงไฟถ้าหากว่าเราชีวิตเราติดขัด เนื่องจากทำกรรมด้วยอันใดนะครับส่งผล ก็ขอให้ ส่วนบุญสุกุศลที่เราทำนั้น ได้ เกิดผลเห็นผลตั้งแต่วันนี้ชาตินี้ภพนี้เป็นต้นไปชีวิตอย่าได้เจ็บอย่าได้จน นะครับเพราะฉะนั้น การที่เรา เปล่งวาจาออกไปนะครับสิ่งเหล่านี้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็รับรู้รับทราบ นะครับเพียงแค่นี้แหละครับชีวิตของชาวพุทธของเรา ก็จะ รุ่งเรือง ร่ำรวยปลอดภัยปราศจากโรคาพยาธินะครับชีวิตการงานของเราจะได้รุ่งเรืองนะครับที่กล่าวมานี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาทำ เฉพาะวัดที่ผมแนะนำเท่านั้นนะครับท่านไปที่ใดก็ตามท่านสามารถกล่าววาจาเปล่งวาจาดังที่ ผมได้แนะนำไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจุดธูปจุดเทียนนั้นบริเวณด้านข้างนะครับทางวัดก็ได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะร่วมบริจาค นะครับ สามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสามอย่างก็ได้แล้วแต่ท่านจะ ทำร่วมทำบุญนะครับก็ได้แก่บูรณะเสนาสนะที่อยู่อาศัยของพระเณร นะครับอันที่สองก็คือค่าน้ำค่าไฟ นะครับค่าดอกไม้ธูปเทียนครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการเติมบุญหนุนบุญนะครับให้ผลบุญที่เราทำในอดีต นะครับได้เกิดผลและก็ ชาติปัจจุบันที่เราทำก็จะส่งผลในอนาคตต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนสิบนิ้วประนมก็อย่าลืมนะครับ ร่วมบริจาคสิ่งเหล่านี้ต่อบุญให้กับตัวตัวเราเองต่อบุญให้กับตัวเราเองเติมบุญให้กับตัวเราเอง นะครับชีวิตของเราก็จะเป็นสุขนะครับ เมื่อเรารับดอกไม้ ธูปเทียนเหล่านี้แล้วเราก็ไปขอพรจากท่านนะครับ บริเวณด้านหน้าพระธาตุก็จะมีคำไหว้พระธาตุอยู่ นะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ควรจะเดินนะครับ วนสามรอบเหมือนกับเราเวียนเทียนวัดโดยทั่วไปนะครับพระสารีริกธาตุนะครับ สามรอบแล้วก็กราบนะครับ แค่นี้ก็จะเป็น มงคล แก่ตัวเราและครอบครัวเราคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็จะเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนา นะครับ